แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูระบบใหม่ที่เข้ามาบ้างนะครับ มีอยู่ สอง ระบบด้วยกันที่เข้ามาใน patch นี้นะครับ อันดับแรกก็คือระบบ Auto Potion หรือระบบเติมยาอัตโนมัตินะครับ คือเราสามารถเติมยาอัตโนมัติในการฟาร์มของหรือในการลงบอสได้นะครับ มาที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูอัตโนมัติจะขึ้นแถบหน้าต่างตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม สล็อตด้วยกันให้เราสามารถเลือกใส่ไอเทมเติมยาได้ ว่าเราจะเติมไอเทมแบบไหน หรือ จะเพิ่มเฉพาะเลือด เพิ่มเฉพาะ mana ตอนที่อัตรา เอช พี หรืออัตรา mana ของเราต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถตั้งค่าได้ โดยปกติเนี่ยเวลาเราฟาร์มของหรือลงดันทั่วไปเนี่ย เวลาเลือดลดเราอาจจะขี้เกียจในการกดยาเองก็ปล่อยให้ระบบ auto ยานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับกล้วยมากกว่า เพราะว่ากล้วยมันก็จะไม่ ไม่ได้เปลืองมากๆ ไม่ได้เปลืองอะไร ไม่ได้เสียดายอะไร เติมยาไปก็ไม่ได้เสียดายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กล้วย สี่พัน กล้วย สองพัน เติมไปนะครับ ในการลงของเอ่อลงดันฟาร์มของสั้นๆ เช่นดันเดวิหรือดันสั้นๆ ไม่ได้แบบอันตรายมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดันอันตรายจริงๆ เช่น Royal Blade ยาก Arena เนี่ย จะไม่ค่อยใช้ระบบนี้ เพราะว่าเราจะต้อง โฟกัสดีๆ ว่าเราจะเติมยาตอนไหน ไม่งั้นน่ะ เรากด Auto Potion ไป กับกดปุ๊บ เกิด cooldown ซ้อนกันมันกดไม่ทันนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอะไร อันนี้เราสามารถสล็อตได้เลย วิธีใช้ก็คือเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว เราเลือกจะใช้สล็อตไหนก็กดตกลงซะ มันจะบอกว่าเราจะบันทึกใช่ไหมโอเค ทีนี้เราก็เลือก on off ได้ อย่างเช่นมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ขวาล่างตรงนี้จะเห็นว่ามันเขียนว่า off อยู่ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะ off อยู่ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น on ได้ ตั้งค่า off on อะไรอย่างนี้ นี่เป็นระบบ auto ยานะครับ อีกระบบหนึ่งไม่พูดไม่ได้เลยครับ คือระบบ Lock Option เนี่ยเป็นระบบที่รอคอยกันมานานนะครับ โดยเฉพาะการทำ ประดับให้โหดเนี่ย มันต้องพึ่งระบบนี้อย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Lock Option เป็นอย่างไร นะครับ เพียงแค่ทุกคนจะต้องมีไอเทมที่ ใช้เปลี่ยนก่อน Option นะก็คือหินฟ้า นี่นะครับ เมื่อกดไอเทมหินฟ้าของเราจะปรากฏหน้าต่างแบบใหม่มานะครับ เป็นหน้าต่างการเปลี่ยนออฟแล้วก็ใส่ประดับที่ต้องการไป อย่างเช่น เราจะใส่ผมจะใส่ต่างหูเลเวลสิบนะครับ เป็นต่างหูปาฏิหาริย์ที่ไม่ใช่เป็นระดับพิเศษนะ เป็นต่างหูปาฏิหาริย์เลเวลสิบที่จะสามารถมีอัตราโจมตีได้สองค่า นะครับต่างหูออฟนี้ผมก็จะต้องการให้มันเป็นพลังโจมตี critical สองค่า แล้วก็อัตราโจมตีสองค่านะครับ โดยระบบนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าต่างทางด้านขวาว่า จะมีออฟอะไรบ้างที่สามารถสุ่มเข้ามา อย่างอัตราโจมตีทำไมถึงรู้ว่าอันนี้ได้อัตราโจมตีถึงสองค่า เพราะว่าตรงนี้ไง อัตราโจมตีหนึ่งอัน อัตราโจมตีหนึ่งอันเห็นไหมสามารถได้สอง แต่ถ้ากลับกันถ้าเราใส่ต่างหู ชั้นดีของจินลอนมอน ในนี้เราจะเห็นว่าอัตราโจมตีมีแค่ค่าเดียว เนื่องจากว่าต่างหูนี้มันก็มีคุณสมบัติได้แค่ค่าเดียวเท่านั้นเห็นไหมฉะนั้น ตารางทางด้านขวาเนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าเราจะได้ออฟอะไรจำนวนกี่ค่านะครับ ทีนี้ผมก็จะสุ่มนะครับ อย่างเช่นออฟนี้ปุ๊บ ระบบล็อกออปชันคือหน้าต่างรูปแม่กุญแจตรงนี้นะครับ เราจะสามารถล็อกให้มันไม่เปลี่ยนได้ สอง ค่าสูงสุด อย่างเช่นผมต้องการพลังโจมตี critical กับอัตราโจมตีให้มันอยู่ ผมกดล็อกเลยป้าบ หนึ่งล็อก เวลาเราจะสุ่มครั้งต่อไปมันจะใช้หินฟ้าครั้งละสอง แต่ถ้าเรากดสองล็อกปุ๊บ เราจะใช้ครั้งละห้า ซึ่งเยอะมากนะครับ แต่มันก็มีโอกาสได้ perfect ง่ายๆ เพราะว่าที่เหลือมันจะสุ่มแค่สองออฟเองเนี่ยแต่เราต้องมีไอเนี่ยห้าอัน ซึ่งผมมีไม่พอก็เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มนะครับ เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ ก็จะมีโอกาสได้ perfect มากยิ่งขึ้น เห็นไหมวิธีนี้ใช้ได้ผลนะครับกับหลายๆประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหวนสี่ออฟหรือใครจะสุ่มห้าออฟเนี่ยก็สามารถทำได้นะเช่นกำไล ถ้าเราจะล็อกออปชันว่าเฮ้ยเราจะเอาโจม critical ล็อกไว้นะสองอันแล้ว พลังโจมตี critical ก็จะไม่สามารถหาได้อีกแล้ว แต่เราจะหาอย่างอื่นแทนนะครับอาจจะเป็นอัตราโจมตีมาอีกสองเนี่ยก็จะสุ่มเหลือแค่สามออฟเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นการล็อกออปชันเพราะว่าอะไรมันจะมีไอเทมหนึ่งที่เอาออกจากเกมไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเวลาเราเปลี่ยนออปชันเนี่ยมันจะมีจำนวนครั้งในการ limit ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แล้วเราต้องใช้หินฟื้นฟู หินฟื้นฟูหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะต้องแบบว่าเฮ้ย เราสุ่มหมดแล้วเราต้องใช้หินเนี้ยเพื่อจะสุ่มต่อ แต่ว่าเกมหลังจากนี้จะไม่มีระบบนี้แล้ว เราจะสุ่มได้แบบ unlimited เนี่ยสุ่มได้เรื่อยๆเลย แล้วหินนี้ใครที่เก็บสะสมอยู่เอามาแลกหินฟ้าซะ ไม่ว่าจะเป็นหินแบบ trade ได้หรือหินแบบไม่ trade เนี่ย เอามาแลกเป็นหินฟ้าให้หมดนะครับ เราจะได้หาหินฟ้าไปสุ่มกันต่อนะครับ ใครเก็บไว้เนี่ยแลกหินฟ้าได้สบายเลย หรือหินฟ้าเนี่ย รู้สึกว่าอาจจะ drop ในสี่สัตว์เทพแล้ว ไม่แน่ใจว่า patch นี้ drop หรือยังนะครับ แต่ว่าสามารถหาในดันสี่สัตว์เทพได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่หาในดันสี่สัตว์เทพเนี่ย ก็สามารถซื้อจากเพื่อนๆได้นะครับ หินเปลี่ยนออปชันก็ search ตรงนี้เลย หินเปลี่ยนออปชันอ่ะ ราคามันก็ถูกลง หรือจะซื้อในช็อปก็ได้ ตอนหนึ่งแถมหนึ่งจะบอกว่าคุ้มมากๆ นี่ เพราะว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ หรือจะซื้อกับ Jesshop Top Up ก็ได้เนี่ย Jesshop Top Up อ่ะ ก็สามารถไปตุนกันได้ เฮ้ยร้อยก้อน สองร้อย ก้อน ทีนี้ผมจะสุ่มให้ดูเลยนะครับ ก็คือผมอะเติมตังมาแล้ว ผมจะซื้อแพ็คนี้ หกร้อยห้าสิบ ซึ่งเขามีหินฟ้าอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนนะครับ ผมจะเติมมาเลยนะครับปั๊บ เพราะว่าแพ็คนี้มันน่าซื้อไง หนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้หนึ่งครั้งปั๊บ อ่า เมื่อซื้อมาปุ๊บจะได้ อันนี้มานะครับ ถุงอันนี้มา มาดูกันว่าของที่เราเปิดมาเราจะได้อะไรบ้างนะครับ กดป้าบนี่นะครับเราจะได้ตั๋วแลกแม่เหล็กนะครับเราจะได้ไข่แลมอนนะครับเราจะได้ชิปก้าวข้ามระดับกลางเอามาแลกที่แอนทิรามอนได้นะชิปก้าวข้ามระดับกลางแอนทิรามอนเหรียญตรงนี้อยู่ตรงไหนแอนทิราแอนทิราน้องกระต่าย แอนทิราอยู่ตรงไหน เอ แอนทิราไม่น่ามีนะมันน่าจะอยู่ในนาโนหรือเปล่า นี่เพื่อน นี่ แอนทิลาไม่มีนะเหรียญอันเนี้ยมาแลกที่นาโนมอนนะเนี่ยตรงนี้ยังแลกได้อยู่นี่นี่เขาให้มาแลกตรงนี้นะครับเราก็สามารถแลกเป็นประเภทไฮบริดหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับหินฟ้าอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังต้องการนะครับแล้วก็มี skill ดิจิโค้ดอ่ะ skill ดิจิโค้ดอันนี้ผมแลกเลยเพราะว่า ผมอ่ะ เตรียมทำให้กับซูซาที่ผมเลือกไว้นะครับฉะนั้นผมก็จะเลือกโจเกตเลเวลสิบห้า มาหนึ่งอัน แล้วก็โจเกตเลเวลยี่สิบ หนึ่งอัน แล้วก็โจเกตเลเวลยี่สิบห้าอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้เราแลกมารอไว้เลยเดี๋ยวรอแปลงเป็นซูซาชินได้เมื่อไหร่เราค่อยกดใส่ให้เขานะครับแล้วก็มีหินทารี่เล็กน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าล็อก option ล็อกแบบไหนนะครับอ่ะ กดหินฟ้าไปเลย แล้วก็กด ประดับที่เราต้องการนะครับส่วนเราจะมาล็อกออฟกันนะครับผมจะล็อก option อัตราโจมตีกับพลัง critical นะครับปั๊บปั๊บ แล้วเราก็จะสุ่มทีละห้าครั้งนะ มาดูกันนะครับปึ๊บครั้งแรกเสียไปห้าก้อน ได้พลังโจมตี skill กับป้องกันมาไม่ได้นะครับเราต้องไปต่อนะครับห้าก้อน พลังโจมคุณกับหลบหลีกไม่ได้นะครับไปต่อปั๊บ หลบหลีกกับป้องกันไม่ได้นะครับปั๊บ โอ้ยได้พลังโจมตี critical มาอีกอันนึงแล้วก็ critical เสียดายถ้าเป็นอัตราโจมตีจะดีมากเฉียดเฉียดเฉียดไม่ได้นะครับไปต่อพลังโจมคุณกับ ดี เอส ไม่ได้นะป้าบหลบหลีกกับป้องกันไม่ได้ครับ ไม่ได้อันนี้ก็ หมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนแบบโคตรเร็ว เนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับเจอกันเนี่ยล็อก option มันก็อย่างนี้แหละถ้ามันได้มันก็ได้ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้เนาะเออนะครับผมนี่แหละก็คือสองระบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังมีอีกระบบหนึ่งนะครับคือระบบการเวล ระบบการแลกเปลี่ยนการ์ด monster card อันนี้นะครับเป็นระบบที่เพิ่มเวลเดี๋ยวจะอยู่ใน อี พี ต่อไปนะครับ